หายไปเลย แอบนั่งอยู่อันนี้ออกแล้ว นี่
เข้าไปแล้วปีแล้วเนี่ย
เออ เออน่ะปีละ
ปีแล้วเนี่ย
ใช่ใช่
นี่ก็ตัด
เห็นก็ตาแต่คือใครแค่นั้นแหละถูกป่ะ
เนี่ยทีนี้เป็นไล่เดือน
ปี
อ่า
ซอย GL เนี่ยออกจากตอนนั้นมา
ปีแล้วเข้าอย่างนี้อยู่เข้าไม่ได้
ใช่
มันหาช่องอยู่ ใช่ป่ะยืนอยู่เนี่ย
เอาสักไกลเลย นะเอาสักไกลเลยนะ
ไอออกมาปุ๊บออกจาก GL มาข้าง GL มาเอาเลยนะ
ต้องดูใหม่ว่ามันวนๆอยู่
เนี่ย
เฮ้ยมันเข้าได้ป่ะ
กี้แบบเงาเดิมเนี่ย
เออเงาเหมือนอยู่เหมือนเข้าได้ป่ะ
เปลี่ยนหน่อยนะคงใช่
เข้าไปนาน
ออกไปแล้วหัวออกไป
อ่า
มุดออกมาแน่
มุดออกแล้ว ใช่ป่ะ
ใช่ใช่มันมีตัวขยับอยู่นะ
เนี่ยมุดออกอยู่ มาที่ไหน
ไม่ใช้เวลานานนะ
มันออกเส้นตัวแล้ว
เหมือนติดช่วงเอวอ่ะ
จะดูดีมันจะกลับมาแล้วมันกลับเข้าข้าง GL เหมือนเดิมป่ะ
เข้าไปมา ออกไม่ได้
ปีนออกเหมือนเดิม
ไม่อยากปีน คือเรา
อันนี้น่าจะเก็บเงินนะ
อืม หากู บ๊ายบาย
วัยรุ่นก็วะ
ผมไม่เลย
ตัวใหญ่นะ
อะไรเอ่ย
ดูที่เข้าข้าง GL ไหมนะ
ไม่ข้าง
เข้า อ่ะ เข้าข้าง GL ไป
เรียบร้อย
โอเค
ไม่คนไม่ไกลไม่ไกล
ใกล้ๆใกล้ๆนั่นแหละ
ใกล้ๆไปสืบดูได้